เปิดตาแรกมาขอวอร์มมือหน่อยแล้วกัน <coughs> ขอไม่ตึงมาก ขอแบบชิวๆหน่อย เปิดมาก็เหมือนเดิมครับ เล่นมาหลายเกมแล้ว แต่เพิ่งได้ลงจริงๆก็3คลิปเอง ผมเล่นมาเยอะมากอะไม่เคยชนะ ชนะที่เห็นตาเดียวคือ ตาที่เพิ่งลงไปไอ้ตาที่เล่นนายอำเภออะ นั่นคือตานั้นตาเดียวแหละที่แบบเล่นมาแล้วมันถึงชนะ สวัสดีสีเหลืองสีเหลือง เอ๊ะใครวิ่งมาวะ เหลืองว่าไง อย่านะ อย่า เฮ้ย ยังไม่มีใครตายรีคูดาวเหรอ
กูดาวนะกูดาวนะ คนดีนะบอกไว้ก่อนแค่นั้นแหละ
กูยัดระเบิดได้ด้วยเหรอ เคยยัดระเบิด
ใครเป็นช่างแบบปลามาเดินกับผมหน่อยผมเป็นกับดักอะ เดี๋ยวผมกดสติ๊กเกอร์นี้ให้นะถ้าใครอยู่ในท่อเนี่ยผมกดให้แล้วคุณก็โยนระเบิดลงเลยใครเป็นช่างอ่ะมาเดินกับผมเลยเดี๋ยวผมส่งให้ถ้ามันอยู่ในท่ออ่ะผมเห็นอยู่โจ๊กอ่ะมันอยู่ห้องไอ้กล้องกับห้องไฟอ่ะมันหมุนอยู่ในท่ออ่ะเมื่อกี้
เออโอเคเดี๋ยวเดินตามฟามีให้เมื่อกี้กำลังจะหย่อนไอ้นี่เลยจะหย่อนระเบิดตรงห้องไฟ
มึงเนียนแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เนียนแล้ว กูเป็นช่างประปาไอ้เหี้ยมึงใครน่ะ
ผมเป็นนายอำเภอนะ ไอ้ม่วงทรงแปลกๆนะเหมือน นักล่าค่าหัวเลย
ไอ้ข่าวสวมรอยแล้วอ่ะ ข่าวไม่สวมรอยเป็นกูแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
โยนไม้ด้วยโยนไม้ด้วยเอาไว้หนึ่งโบน
เราจะไม่เล่นเปิดเผยตัวตนครับแม่ หรือว่าเปิดเผยดีวะ เปิดเผยก็อาจจะแบบทำให้เราไม่โดนสงสัยแต่อาจจะทำให้เราตกเป็นเป้าได้เนี่ยถ้ากับดักโดนฆ่ารู้เลยไอ้เหี้ยสีขาวมันสวมรอยสัตว์ไอ้สีขาววะไม่ใช่ดิไอ้คนไหนมันพูดวะ กูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้โหความจำกูสั้นเหลือเกิน ใครดับไฟอ่ะกูไม่อยากซ่อมเลยกูไปเลยไอ้เหี้ยกลัวใครจะซ่อมก็ซ่อมเหอะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูวิ่งผ่านเหลือง ชมพู อย่านะ ไอ้เหี้ยกูหนีแล้ว อย่าไปอยู่ใกล้ใครทั้งนั้นเลย อุ้ยแดงแตก อุ้ยทองก็ตาย
ไม่ใช่กับดักนะไอ้แดงนี่ผมยิงเองผมเป็นนายอำเภอ
แต่นี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเมื่อกี้สีทองมันผมขึ้นไปห้องไฟใช่ป่ะ สีทองมันเพิ่งออกมาจากท่อ รี cooldown มันกี่วิวะ7 วิป่ะ แต่เมื่อกี้มันมุดลงไปเลยไม่รู้ว่ะ ปกติถ้าวิทวามัน cooldown ไม่ใช่หรอแต่เมื่อกี้ผมขึ้นไปมันเพิ่งออกจากท่อเพื่อวะ อีกสีหนึ่ง มันเพิ่งออกจากท่อป่ะหรือว่ายังไงวะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เห็นใครเลยกูเห็นแต่สีเหลืองอะกับสีชมพูอะ
ชมพู ผมมีคนนึงอยากให้ยิงมาก
อย่าบอกว่าน้ำเงินนะไม่เอานะ
ยิงไปเลยเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
ฉันนึกแล้วไม่มีผิด น่าสงสัยสุดแล้ว
กูวิ่งทำ quest กูโดนสงสัยแก้วกูสาไม่ส่งสีกับใครแล้วนะ ไอ้เหี้ย กูอยู่เฉยๆของกูกูยังโดนสงสัยอีกเหรอเนี่ย กูสาเป็นคนดีหาแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยอยู่เฉยๆของผมเนี่ย อะไรวะ โอ้อุตส่าห์เป็นคนดีอะเธอไม่ชอบไงเธอชอบคน bad หรือเปล่า ไอ้เหี้ยไหนวะ quest กูอยู่ไหนเนี่ยเอากูเดินไม่ติด
เย็ดพ่อเอ้ยจะชนมึงได้อยู่แล้วเมื่อกี้ผมวิ่งไปจะชนมันอยู่แล้วเย็ดพ่อแม่งกดปุ่ม เดี๋ยวก่อนนะแดงไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้ผมเจอมันยืนทำ quest เสร็จตรงไอ้เนี่ยตรงอะไรตรงปฏิกรณ์เนี่ย ไม่รู้อีก quest หนึ่งน่าจะอยู่ตรงหัวยานหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ เดี๋ยวผมเดินไปดูแถวหัวยานแล้วกันใครจะไปห้องไฟอะไรก็แล้วแต่
มันต้องโหวตออกสักสีนึง
ทำนายเอา sprint มาเหรอ ผมเห็นตั้งแต่ wave แรกแล้วมันไม่ได้ทำนายใครนะผมดูกล้องอยู่มันกด sprint อยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบนแล้วเมื่อกี้ผมเดินตามมันผมก็บอกอยู่ผมเป็นกับดักแล้วมันกด sprint เว้ย sprint หนีผม เพื่ออะไร
มึงเอาม่วงไปดิเฮีย
นายก็ไม่เห็นทำนายใครเอาเหลืองไปเถอะเหลืองไม่ใช่ทำนายจริงหรอก
ผมกำลังทำ quest ครับผมไปพูดด้วยเกมนี้กูจะเป็นคนใบ้
ผมไม่ได้ฟังนะคุณกับดัก แล้วผมกด sprint อ่ะหาวิญญาณนะ ว่าวิญญาณมันทำภารกิจเสร็จแล้วไงเสร็จหนึ่งอันนะ
ฮะวิญญาณทำภารกิจเสร็จก็เฮียแล้ว
แล้วที่ผม
เสร็จปุ๊บเราแพ้เลย
ไม่ทำนายทำ quest ก่อนไงไม่ได้ทำนายใครไงถ้าทำนายก็ต้องไปต้องหาเพื่อนไปด้วยไง ถ้าทำนายเขาโหวตได้สาย เวลาวิ่งหนีเนี่ยผมก็จะทำนายไม่ทันไม่ได้เอา sprint มา
อ๋อถือว่ามีหลักการ
ก็ตามนั้นแหละสงสัย ถ้ารู้ว่าชัวร์ก็ โหวตม่วงยิงน้ำเงินถ้าสงสัยนะ ถ้าสงสัยก็โหวตม่วงยิงน้ำเงิน
มึงยิงกูดิมึงยิงแล้วมึงตายเองอ่ะมึงยิงกูเลยสัตว์เอาดิไอ้เหี้ยไดเพออยู่ไหนกูคนดีแท้ๆไอ้ห่า ยิงกูเลยสิ มึงแน่จริงมึงเล็งที่หัวกูไอ้สัตว์ขอเน้นๆอ่ะเอาดิเอาดิไหนยิงกูสิยิงกู ยิงกูเลย เอาเหี้ยไม่ยิงเหรอติด cooldown อยู่นี่หว่า กูยังไม่ได้ใช้ skill เลยค่ะ มึงโหวตกูเลยไปโหวตกูเอาให้มันจบๆไปเถอะไป ไอ้เหี้ยกูขอพวกกูแพ้กันซะนะ
เหลือฆาตกรแค่ตัวเดียวแล้วเว้ย เรามันเสียเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยววิญญาณมันทำ quest ได้มันต้องคัดแล้วเพราะว่ามันฆาตกรเหลือแค่คนเดียวเอง ไอ้อีกอย่างยังไงก็มันก็ไม่มีใครโหวตผมอยู่แล้วเนี่ย เอา ลูกเลยต้องสู้ๆอีกแค่ตัวเดียวเอง
แต่ผมว่าน้ำเงินนะ โหวตผิดแพ้เลยนะนี้คิดดีๆนะ
แต่ผมโน้มน้าวไปทางเหลืองว่ะ เพราะว่ามันผ่านมาหลายเวฟแล้วอะเหลืองไม่ได้ทำนายใครเลยเหรอเอาจริง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ผมจะบอกว่าผมเป็นช่างประปาครับ แล้วผมก็วิ่งทำ quest อย่างเดียวเลยผมไม่ได้ใช้ skill เลย
เมื่อกี้ผมจะกำลังจะทำนายสีน้ำเงินนะ เอาจริงๆมา cooldown 15 วิอ่ะ
กูบอก role เลยเนี่ย กูนึกว่ากูจะได้ role ใบละกูอยากรู้ว่า
ไม่วางระเบิดแล้วจะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นช้างประปา
กูไม่รู้จะวางอะไรไง กูไม่รู้
ถ้าแบบว่าเป็นจริงอ่ะขอสักลูกหนึ่งห้องไหนก็ได้อ่ะ
โหวตน้ำเงินไปเลยเดี๋ยววิญญาณชนะแค่นั้นแหละ
โหวตผมเลยก็ได้ครับโหวตผมเลยก็ได้ครับโหวตเลยครับโหวตเลย
โอ้น้ำเงินไปเลยเขารู้กันหมดแล้ว
มึงโหวตกูเลยไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูอะโหวตกูซะ กูโหวตตัวเองด้วยอ่ะเอาดิไอ้เหี้ยมาดิ โหวตกูซะกูโหวตตัวเองด้วยฮะ นี่ไง กูว่าคนดีไอ้เหี้ยแต่กูไม่วางกูไม่ทำอะไรเลยไง เป็นช่างประปาที่ไม่ทำห่าอะไรเลยอะ คนดีตาย นี่ไง นี่ไงไอ้พวกโง่ ไอ้เวรตายกันซะเหมือนแค้นอะไรเขามาแล้ว
ตื่นเสียง
เอ้านี่ไง นี่ไงเหี้ย
บอกว่าไอ้เหลืองไปไอ้เหลืองไปมันก็ไม่เอาไปทำไมเหี้ย
ภาษากูยื้อ